สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถใช้งานมาฝากหนึ่งคันนะครับ ขออนุญาตชี้เป้านะครับ คันนี้ Honda City Type C เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ สีสันโดยรวมมีริ้วมีรอยตามการใช้งานนะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ใครสนใจถูกใจนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ขายจริงมีตัวตนจริงนะครับ ผมเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ ประวัติคนขายมีนะครับ แล้วก็ไม่โกงนะครับ ใครสนใจก็ไปดูรถตรวจสอบเอกสารด้วยตัวเองนะครับ รถอยู่ที่ราชบุรีนะครับ รายละเอียดมีนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจด้วยสภาพและราคาถือว่าเหมาะสมครับ ใครที่สนใจนะครับ ไปเช็คชมดูรถตรวจสอบทดลองขับนะครับ ดูเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ โดยรวมพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รถอยู่ราชบุรี ผมขออนุญาตชี้เป้านะครับ กับราคาหลักหมื่นนะครับ ชอบถูกใจคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ตรวจสอบเอกสารอีกทีให้มั่นใจนะครับ ก่อนโอนเงินนะครับ โดยรวมรถพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ มีตัวตนจริงครับ เจ้าของก็ขายจริงนะครับ คันนี้โดยรวมสวยครับ เป็นรถของร้านนะครับ ใครที่ถูกใจก็ไปชมนะครับ สำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆราชบุรีนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ รายละเอียดก็โทรสอบถามเพิ่มเติมกันดูนะครับ ขออนุญาตชี้เป้านะครับ เผื่อมีคนถูกใจและกำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ โทรไปเลยนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดครับ